สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโน Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับจี้ในอีเวนต์นี้ที่เหมาะกับตำนานโดยอนนะครับอันดับแรกเลยเราไปดูความสามารถของโดยอนคร่าวๆกันก่อนนะความสามารถที่หนึ่งนะครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาส85เปอร์เลือกหน้าหลัง6ช่องแล้วก็สไลด์เกล็ดหิมะนะมีนะครับป้องกันการอัญเชิญ 50 เปอร์ให้ แล้วก็มีป้องกันขโมย marble 60 เปอร์ให้นะครับผม ความสามารถที่2นะทุกโอกาสทอยเต๋าก็จะมีโอกาส7เปอร์สร้างทอร์นาโดนะครับใน turn ของฉันนะครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันก็จะมีโอกาส 80 เปอร์สาบฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวเป็นหุ่นกระบอกนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกพื้นที่ล็อกเมืองคุณของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาส 80 เปอร์สลายการยกเว้นนะ ส่วน costume นะครับเมื่อเริ่ม turn เนี่ยก็จะมีโอกาส 60 เปอร์เหาะไปสร้าง landmark ตรงพื้นที่ว่างพื้นที่ของฉัน หรือจะเหาะไปซื้อเกาะก็ได้นะครับผม จี้เซตแรกนะครับเป็นจี้ที่เหมาะกับด่านโลกนะจี้ที่ใช้ก็มีนะครับ Dark เกาะลอยฟ้าโลซูเปอร์จี้นี้มีมาให้ตามหาในอีเวนต์นี้ด้วยนะความสามารถของจี้นี้นะครับทุกโอกาสทอยเต๋าของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาส 50 เปอร์ชาร์จโล่ทองชาร์จสูงสุดได้2ขั้นทำให้แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละ10 เปอร์นะครับทุกโอกาสทอยเต๋าของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาส 80 เปอร์เลือกไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังเมื่อเลือกแล้วสามารถ warp ไปในระยะที่เราทอยเต๋าได้นะครับ ที่2นะหมวกราชาที่ถูกเนเทศจี้นี้นะครับไม่ได้มีมาให้ตามหาในอีเวนต์นี้นะความสามารถของจี้นี้นะครับเป็นหมวกคุมเต่าแม่นยำ 55 เปอร์เมื่อใช้ไอเทมบุคีจะบวกเพิ่ม 10 เปอร์นะครับ ป้องกันการบังคับย้ายหรือการดักจับ 80 เปอร์ใช้ได้ 2 ครั้งนะเมื่อฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนย้ายทันทีหรือ warp 2 ครั้งขึ้นไปภายใน1 turn เนี่ยก็จะมีโอกาส 80 เปอร์ส่งฝ่ายตรงข้ามไปยังเกาะร้างใช้ได้ 2 ครั้งนะครับผม จี้ที่3นะครับ ดักบอทกับดักเพชรจี้นี้มีมาให้ตามหาในอีเวนต์นี้ด้วยนะความสามารถของจี้นี้นะครับเมื่อฉันนะครับตก landmark ของฉันหรือฉันก่อสร้าง landmark ก็จะมีโอกาส 65 เปอร์ติดตั้งกับดักสปริงนะครับเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็จะมีโอกาส 80 เปอร์ยกเว้นข้ามทางแล้วก็สุ่มไปพื้นที่ว่างที่อยู่ใกล้ที่สุดใช้ได้ 2 ครั้งนะยังไม่หมดนะมีนะครับป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย 65 เปอร์ให้ด้วยนะครับ ส่วนจี้ที่4นะครับ วิญญาณของผีเสื้อจี้นี้ไม่มีมาให้ตามหาในอีเวนต์นี้นะความสามารถของจี้นี้นะครับ ทุกโอกาสต่างของฉันเนี่ยก็จะสร้างวิญญาณผีเสื้อนะครับสร้าง 100% เลยนะเมื่อเราตกที่วิญญาณผีเสื้อนะ จะสลับตำแหน่งกับฝ่ายตรงข้ามนะครับเราไปแทนที่ฝ่ายตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามก็จะมาแทนที่เรานะเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกพื้นที่ของฉันก็จะเพิ่มค่าพันทาง 180 เปอร์นะครับ ถ้าใครนะครับถ้าใครนะ มี2จี้นี้ ไม่ต้องหาจี้ใหม่ก็ได้จี้เนี้ยเนี่ยไม่ต้องหาก็ได้นะเดี๋ยวผมจะพาไปจัดให้ดูนะครับ ปั๊บ นี่นะผมถอด2จี้นี้ออกก่อนนะ เดี๋ยวไปใส่จี้ก่อนนะครับใส่จี้ดูนะนี่ถ้าใครนะครับมี dark หมวกโล่ซูเปอร์นะครับ ก็ใส่ไปนะครับแล้วไปใช้เกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนเทศ เกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนเทศ คือความสามารถ2จี้ที่ผมจะใส่เนี่ย2จี้เนี้ย มันคล้ายกับความสามารถ2จี้เมื่อกี้เลยนะครับนี่นะเนี่ยถ้าใครมี2จี้เนี้ยไม่ต้องหาไอ้จี้ใหม่ก็ได้นะเล่นแบบนี้ก็ได้แต่ถ้าใครไม่มี2จี้นี้ก็ใช้2จี้นี้แทนก็ได้ครับความสามารถเหมือนกันเลยนะครับ ปั๊บ จี้ใหม่ ปั๊บ นี่นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับ มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ผีเสื้อสมุทรนะ ว้าว
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
อย่างโหดเลยทุกคน ผีเสื้อสมุทรอย่างโหดเลยใส่หมวกรับใช้ถูกเนเทศมาใส่เอเลี่ยนอินเลิฟมา หอมตั้งกันมาก่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
ปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
สไลด์เกตหิมะ ปั๊บ มีทอโดไหม <laughs> ทอโดไม่ออกนะ เปิดไปลกเบิ้ลไป
12
ปั๊บ
ตาฉันแล้ว
สร้างทอร์นาโดนะครับเราจะ สาดทอร์นาโดไป ปั๊บ
10
วาร์ปไหมวาร์ปไม่ได้นะครับ อ๋อเมื่อกี้ตอนสร้างแลนด์มาร์คกับดักไม่ติดนะ เปลี่ยนที่ตั้ง เปลี่ยนดีไหม เปลี่ยนก็ได้ <laughs> ปั๊บไปทีนึง กับดักยังไม่ติดนะ ไงเพื่อน
Double
ไงเพื่อนเธอ <laughs> ไปแล้วนะครับ คือเล่นเซตเนี้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
เล่นเซตเนี้ยต้องมีกันวิกอยู่นะ ในเซตที่ผมเล่นเนี่ยไม่มีกันวิกนะครับ ถ้า จะเอากันวิกเนี่ย กันวิกเขาเนี่ยเหมือนจะนะครับเหมือนจะอยู่ในที่บอกกับดักเพชรธรรมดาแต่ผมจะรีวิวเวอร์ชัน
12
dark ไง ก็เลย ไม่มีออฟกันวิกนะครับ ถ้าเจอสายวิกนี้ก็จะเหนื่อยนะ
3
ง่าย
ตาฉันแล้ว
ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร ไม่วาบตอนเริ่ม turn เราจะ ปั๊บ
12
วาร์ป <laughs> วาร์ปลงผีเสื้อ ปั๊บกับดักมา เปลี่ยนตำแหน่งปั๊บติดหมวกนะครับติดหมวก
ไม่นะ
ยกเว้นนะครับยกเว้นบอกกับดักยกเว้นเนาะแล้วก็สุ่มไปพื้นที่ว่างที่อยู่ใกล้นะ
ตาฉันแล้ว
ทอโดไม่มาทอโดไม่มาทุกคน ทอร์นาโดไม่มา warp ไหม warp เนเทศนะตกกับดักนะครับเด้งไปเมืองแพงเปลี่ยนที่ตั้ง ปั๊บ
ไม่นะ ตาฉันแล้ว
ทอร์นาโดมาโอ้ยกว่าจะมาให้นะทอร์นาโด ถ้าทอร์นาโดมาเนี่ย จะอัญเชิญไงตกทอร์นาโดปั๊บอัญเชิญนะครับอัญเชิญเข้ามาเมืองแพงสุดของเราปั๊บขโมยการ์ดอันนี้ buff นะ buff ของโดยอนนะครับขาย ยอมไหมเนี่ย
ยอด
ยอมนะครับยอม เรามาดูเซตที่2กันบ้างนะครับเซตนี้น่าจะเหมาะกับด่านที่สร้าง3หลังได้เลยนะที่แรกที่ผมใช้ก็มี หมวกราชาที่ถูกเนเทศ ที่2นะครุยวิญญาณนะครับที่นี้ไม่ได้มีไม้ตามหาในเวนนี้นะความสามารถของที่นี้นะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกพื้นที่ของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาส70 เปอร์ตัดการ์ดนะครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาส75 เปอร์ขังฟองสบู่แล้วก็มีนะครับป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย65 เปอร์ให้นะ จีที่3นะครับ dark เกาะลอยฟ้าโลซูเปอร์จีนี้มีไม้ตามหาในเวนนี้นะ และก็จีที่4นะครับ dark ไมกุหลาบต้องสาบนะความสามารถของจีนี้นะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกแลนด์มาร์คของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาส75 เปอร์หลังจากจ่ายเงินค่าเชิญ70 เปอร์ก็จะเชิญฝ่ายตรงข้ามมาที่ฉัน1คนนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกพื้นที่ของฉันก็จะมีโอกาส75 เปอร์ได้รับเอฟเฟกต์เมล็ดพันธุ์ต้องคำสาปนะครับผมเมื่อเกิดคำเตือน victory จากฝ่ายตรงข้ามก็จะมีโอกาส95 เปอร์ขังคุกฝ่ายตรงข้าม ใช้ได้1ครั้งนะครับผม ที่นี้มีไม้ตามหาในอีเวนต์นี้ด้วยนะ อย่างที่บอกเลยนะครับถ้าใครไม่ใช้นะครับไม่ใช้หมวกราชาถูกเนเทศเนี่ยสามารถไปใช้หมวกโล่ได้นะเนี่ยไปใช้หมวกโล่นี่แทน แล้วเราก็เปลี่ยนจี้เกาะลอยฟ้านะครับ เนี่ยเปลี่ยนจากเกาะลอยฟ้าโล่ซุปเปอร์ ไปใช้ นะครับไปใช้เกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนเทศนะครับความสามารถเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยสลับ2จี้เนี่ยเหมือนกันเลยคือจี้ที่เข้ามาเนี่ยจี้เนี้ยมันเป็นจี้ทางเลือกไง แต่ก็ไม่แน่หรอกวันข้างหน้ามันมีการ์ดที่มีเนเทศอยู่แล้วเราก็สามารถเอาจี้นี้ไปใส่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันในเกมนะว่าเซตนี้มันเป็นยังไงนะครับผม มา เจอกับ
มาดูกันใครจะได้เล่นก่อน
เบลนะครับผม
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
โอ้ เบลยังโหดเลยนะครับ
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
เบลมาในหมวกซันต้านะ ดาร์กโดนก๊อปปี้การเดียนปะ ดาร์กอุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศ ฮาโลวีนหุ่นยนต์หมัดหุ่นเลกาโอ้โหยังตึงเลยทุกคน โหดเลยยังโหดเลย
สอง
เปิดสองไปนะครับน้องเบล วางเมือง แบตติด
สร้างแลนด์มาร์ค
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ยิงระเบิดตามใจชอบอ๋อเขามีบัฟยิงระเบิดตามใจชอบนะ ไหนเอ่ย ติดนะ หอไปสร้างแลนด์มาร์คหอไปสร้างแลนด์มาร์คนะครับ ปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
สไลด์เกล็ดหิมะนะครับเราสไลด์ไปเลยนะ ปั๊บ ฝ่ายข้ามติด หัวกะโหลกเนาะถ้าติดหัวกะโหลกเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
จะชาร์จโล่ไม่ได้ ชาร์จโล่ไม่ได้3 turn เอ้า <laughs> เชิญ อันนี้บัตรเชิญนะครับติดกุหลาบนะครับติดกุหลาบ ติดกุหลาบถ้าเขาทอยไปตกพื้นที่ว่างสร้างแลนด์มาร์คให้เรา สร้างทอร์นาโดนะครับสร้างทอร์นาโด ปั๊บ
10
ที่บาประกัน ไปลงทอร์นาโดปั๊บ กลับเมืองแพง ปั๊บ สามหนึ่งก็บอก ขาย ยอมเลยนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
อ่ะก็ ประมาณนี้นะครับเล่นให้ดูประมาณนี้นะ ใครที่สนใจเซตนี้ก็ไปจัดกันได้นะครับเซตนี้ผมใช้ลงลีกอยู่นะครับ อาจจะไม่ได้ใช้2ที่นี้นะ มันอยู่ที่ออฟด้วยนะครับ คือ เนี่ย คือเซตเนี้ยของลูกค้าเนี่ย ออฟเขาลงตัวไง ออฟเขาลงตัวผมก็เลยใช้เซตนี้แต่ถ้าเกิด ออฟ ของเซตเมื่อกี้ มันลงตัวเราก็ไปใช้เซตนั้นก็ได้นะครับ คือจี้มันความสามารถเหมือนกัน นี่ครับเดี๋ยวหาสลับดำผมชอบสลับดำไงนี่อย่างนี้ก็ได้นะครับอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันเลย <laughs> ความสามารถเหมือนกันเลยมันจะต่างกันตรงที่ เนรเทศ อันนี้เนรเทศจะเยอะใช่ไหมที่นี้เนรเทศเยอะ แต่ ไอเซตนั้นอ่ะ เดินหน้าถอยหลังเปอร์จะเยอะไงเนี่ยเดินหน้าถอยหลัง80เปอร์มันอยู่ที่ท่านอ่ะท่านต้องการอะไรถ้าท่านต้องการเดินหน้าถอยหลัง เปอร์เยอะๆท่านก็จัดจี้นี้นะครับแล้วก็ไปใช้หมวกเนเทศแต่ถ้าเกิดอยากได้เนเทศเยอะท่านก็ใช้จี้เนี่ยเกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนเทศเหมือนเดิมก็ได้นะครับแล้วก็ใช้หมวกเนี่ย หมวกโล่ซุปเปอร์นะอ๋อผมลืมบอกอีกหนึ่งจี้นะครับที่เหมาะกับโดยอนนะครับนี่จี้นี้ ถุงมือเบสบอลกุหลาบคำสาปเนี่ยบางคนเขาก็ใช้จี้นี้ ถ้าใช้จี้นี้ มันจะเป็นเซตดูดนะครับเซตดูดนะ ในเซตเนี่ยเราควรจะมีออฟกันวิกใส่ให้น้องนะครับ ใช่ไหมถ้าเราถอดบัตรเชิญกุหลาบออกเนี่ยเราจะไม่มี กันวิกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะก็หวังว่า จะมีประโยชน์ในการเลือกจี้ให้กับ ตำนานโดยอนนะครับหรือน้องโดยอนก็แล้วแต่นะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวไปแล้วบ๊ายบาย